หนูเห็นพี่เผือกเขาบอกหนูมาว่าถ้ากินขี้แล้วน้ำหนักจะลดลงด้วยหนูจะไม่มีพุงย้อยๆพี่เผือกให้หนูกินขี้ทุกวันเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อันนี้ก็เป็นมุมมองจากจากโดรนนะครับ พอดีว่าผมบังคับโดรนใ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 นการถ่ายคลิปอะนะครับ โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กันเหมือนเดิมนะครับผมนะ วันนี้เราจะมีโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ง่อยๆงอยๆงึก <laughs> นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองไปทำบ้านเอ่อริมน้ำตกแล้วกันนะครับ จากที่เมื่อวานที่เรา live stream กันไว้ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เสนอคอนเทนต์มานะครับนะ ก็มีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายนะครับสิบกว่าคอนเทนต์เลย ผมก็เลยเลือกว่าเออเดี๋ยวลองทำบ้านริมน้ำตกดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะสวยหรือเปล่า แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะวางไม้ได้ด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับผมน่าจะทำได้อยู่แหละนะ น่าจะสำเร็จอยู่ <laughs> ย้ายมันแบบหน้าแตกแล้วกัน มา อ่าเช็คความพร้อมก่อน น้องหมู น้องวัวเป็นไงบ้างนะแหมขี้เต็มเล้าเลยเอ้ยไก่ตัวนี้ผมยังไม่ได้เอาใส่ไปเหรอ เดี๋ยวรอมาย้ายมาเล้านี้แล้วกันนะสำหรับไก่ เพราะว่าถ้าใส่เล้าเดิมเนี่ยมันน่าจะใส่ยากนะพอเปิดปุ๊บมันจะออกอย่างเดียวเลย โอ้ยน้องหมูเต็มไปหมดเลยอะ หนาแน่นจริงๆเลย ยังไม่รู้จะทำออเดอร์อะไรนะครับ หมูกับไก่เนี่ยก็เริ่มเยอะไข่ก็เพียบเลย เริ่มแหลกเริ่มหน่วงกันอีกแล้วเนี่ยครับผม อืมตูดเน้นๆเนื้อเน้นๆเหมือนเคยเลย แต่กูว่ามึงอะนะเก็บขี้บ้างก็ได้นะเหม็นชิบเป่งเลยเนี่ยฮะขี้เต็มไปหมดเลยขี้กูขี้หมูเนี่ยนะมึงดูฟาร์มหน่อยเถอะช่วงนี้เหม็นบรรลัยเลยแล้วหมูมันก็เยอะเยอะจริงๆเลยนะ ช่วยเก็บบ้างเถอะประคำเอ้ย โอเคเผื่อเดี๋ยวจะว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บให้แล้วกันนะ <laughs> แค่นี้ก็บ่นเนาะแหม แต่ผมว่าก็ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับปันปันปันนี่นะมันไม่นี่ตายวงแล้วนี่นะผมว่าไม่ไหวเลยนี่ใจที่ปล่อยปันปันนี้เราความไม่นือไม่แล้วนี่ มินกี้กับผมนะไม่ได้ปะนี่ไม่ป้านเลยกับไม่ป้านเลยฉันก็ว่ามันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยนะนะเบานะ นะขี้เยอะแบบนี้ฉันอีฉันก็อยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะบ้ากันไปหมดเลยแล้วอีกอย่างตอนนี้มันเชื้อโรคมันเยอะด้วยนะ ถ้าเองไม่เก็บนี่รับรองว่าตายหาหมดแน่ๆเลย เชื้อโรคติดต่อรู้จักบ่าวอีฉันไม่ไหวเลยนะ มีแต่บ่นบ่นบ่น บ่นทุกตัวเลยให้กินดีทุกตัว
เอ้ยหนูหนู หนูหนูหนูไม่บ่นพี่เลยนะ หนูว่ามีขี้อ่ะมันหอมขี้มันหอมมากเลยแล้วหนูก็ชอบดมขี้ด้วยบางทีหนูเบื่อเบื่ออาหารหนูก็เอาขี้มากิน <laughs> หนูกินขี้ตัวเองด้วยนะ นะหนูว่ากลิ่นขี้มันมีเสน่ห์มากเลยนะ พี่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 ไม่ต้องไปสนใจพวกคนอื่นหรอก สนใจหนูก็พอเพราะว่าหนูชอบขี้
เดี๋ยวน้องชมพู่ รสนิยมใหม่เหรอครับนะหนูชอบขี้เหรอแล้วหนูกินขี้ตัวเองเนี่ยนะ
ใช่แล้วหนูหนูบางทีหนูก็ดมขี้ตัวเองหนูก็มากินเลย
อ่ะมาพูดจาถูกใจนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องชมพู่ไปด้วยนะครับ ในการอ่าทำฟาร์มของเรานะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำฟาร์มนี่ ทำบ้านริมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องชมพู่ไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมไม่อยากมันตายนะครับ เพราะมันอยู่กับผมมานานมากๆนะ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ บางครั้งบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เออพี่หมูเนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยงนานๆเนี่ยมันจะแก่ตายไปเองครับ ซึ่งความคิดเห็นนั้นไม่จริงเลยครับนะไอชมพู่เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่นู้นเลยนานมากๆนะครับ ตั้งแต่เพื่อนๆได้เห็นมันอะนั่นแหละมันไม่เคยตายเลยนะ หมูตัวเนี้ยจะเป็นหมูตัวเดียวที่ผมอ่าล็อกไว้ในกรงนั้นนะถ้าเพื่อนๆดูทุก อี พี อะนะครับ นะตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ครับผม
ใช่แล้วหนูไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะว่าหนูมี เอฟ ซี เยอะนะหนูหนูหนูไม่ยอมตายหรอกนะ
เอ้ยแล้วมึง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 จะไม่พากูไปเที่ยวบ้างเหรออะกูอยากจะไปเหมือนกันนะแม่มันลำเอียงกันนี่หว่าแบบเนี้ยนะมันไม่ได้นะมึงรู้เปล่ากูก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะเนี่ย เออเผื่อเดี๋ยวมึงค่อยไปก็ได้ แค่น้องชมพู่ตัวเดียวเนี่ยก็ต้องไปหากรงกั้นแล้วมึงรู้เปล่า โธ่ให้มันเที่ยวหน่อยเถอะมันขังโดนขังมาตั้งนานแล้วอืมตอนนี้ก็จราจรติดขัดนะเพื่อนๆนะที่รอนี่ไม่ใช่รออะไรนะครับรอรอให้มันออกมาได้ <laughs> มึงมึงมึงไม่ให้กูไปกูกูไม่ให้มันออกมาดิ ใช่แล้ว พวกเราจะไม่ให้มันออกไป มันแล้วผมไม่ออกเด็ดขาด ผมป่าไปตัวเดียวเด็ดปลือมันไม่ถูกต้อง เอา อะไรกันนักหนาเนี่ย ไอ้ฉันก็ว่านะฉันก็ไม่ออกด้วยนะ เพราะว่าแม่ฉันพาไปเที่ยวด้วย ไม่พาฉันไปเที่ยวด้วยฉันก็ไม่ยอมให้ไปหรอกนะกันมันไว้บล็อกมันไว้ ไม่ต้องให้มันออกไป ใช่แล้ว เราไม่ต้องให้มันออกไป
ใช่แล้วเราไม่ต้องให้มันออกไป ไม่อยากให้ออกไปแน่ๆเลย
อืมแต่ละตัวนะ ให้น้องมันไปเที่ยวหน่อยเหรอพวกแกนะ <laughs> มันไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันมันนานมากเลยนะนะมึงสงสารมันหน่อยชมพู่เนี่ยมันโดนขังมาตั้งนานแล้ว
โอ้โอ้หนูหนูจะไปด้วยพี่ปีเขาแกล้งหนูจังเลยไม่รู้ทำไมนักหนาทำไมเขาต้องอิจฉาหนูด้วย เพราะว่าหนูโดนขังมาตั้งนานแล้วนะ
เออไปไปไปหนูเดี๋ยวได้ไปเที่ยวแน่นอนเนี่ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเออ เราออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะแวะไปซื้ออาหารร้านเจ๊ด้วยนะครับแล้วก็ถังน้ำนะครับแล้วก็ถังถังรองรับน้ำนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราพาชมพู่ไปด้วยเนี่ยคือเออเราต้องมีอาหารให้เขาด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะตายได้นั่นเอง <laughs> นะต้องเลี้ยงดีๆหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะซิ่งแก่ไปอีกนะไม่ได้นะครับไม่ได้เลยแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาแหละเพราะว่าสัตว์ที่ฟาร์มเราเนี่ยเราก็ต้องมาดูอาหารให้มันด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเดสมอดองเอาไม่ใช่อะไรก็พาไปพามานั่นแหละนะชิวๆอันนี้นะหนู
โอเคหนูจะเกาะแน่นๆเลยนะ
อืม หนูจะกินน้ำมันเปล่า
โอ้น้ำมันกินอร่อยหรือเปล่าวะ
อาปากอาปากอ่ะเดี๋ยวพี่จะเติมน้ำมันให้ในปากหนู
โอ้โอ้น้ำมันน้ำมันโอ้โหน้ำมันรสชาติดีมากเลย
<laughs> เช่าทุกอย่างก็ไม่ได้นะชมพู่นะ ตายห่าแล้วกินน้ำมันบ้านหรือเปล่าแหมหยอกเล่นเอาจริงเว้ย
จะจะจะเอาน้ำมันเฉียบไปที่ตูดหนูได้เปล่าหนูจะลองดูมันรู้สึกชูชาไหม
อืมหนูก็ซาดิสเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตูดบานพอดีหรอกแม่ <laughs> อยู่ตัวเดียวนานนะเหงาจนหลอนไปเลยเห็นไหม อ่าจุดหมายปลายทางผมนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันเร่งไม่หยุดเลยเว้ย จุดหมายปลายทางเรานะครับอืมตรงไหนแล้ววะอ่านี่ที่ตรงนี้ตรงนี้ครับผมเออจำได้แล้ว มันจะเป็นตรงน้ำตกเนี่ยครับที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อวานเอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ดิอ่าเราต้องไปที่ ร้านเจ๊ก่อนนะครับนะเออเราต้องไปร้านเจ๊ก่อนไปไปไป เพราะว่าต้องซื้ออาหารเตรียมไว้ก่อนนั่นเองเพราะให้น้องชมพู่ไว้กินเดี๋ยวน้องชมพู่ซิ่งไงแกแน่ๆถ้าไม่มีอาหารให้เขาเนี่ยโอเค ถึงร้านเจ๊แล้วครับผม เดี๋ยวถังเนี่ยไม่ต้องซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีถังเก่าอยู่นี่ว่าเออ ถังไม่ต้องซื้อ เอาไปด้วยเลยสวัสดีครับเจ๊เป็นไงบ้างธุรกิจช่วงนี้อ๋อก็เรื่อยๆนะพ่อหนุ่มนะมีพ่อหนุ่มมาบอบแวมเนี่ยก็ดีแล้วพ่อหนุ่มมันจะเพิ่มพูนอาหารสายตาให้เจ๊หน่อยอ่ะพอดีว่าเจ๊เหงาช่วงเนี้ยว่างๆก็แวะมาที่บ้านเจ๊ได้นะเจ๊อยากมีคนนอนกอดสักวันนานๆทีก็ดีนะพ่อหนุ่ม ได้เลยเจ๊เดี๋ยวว่างๆนะผมจะแวะมาแล้วกันนะ <laughs> เจ๊บอกหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นฮึม อ่าอาหารซื้อไปสามกระสอบแล้วกัน สามกระสอบเยอะไปปะวะ แล้วก็ถังน้ำนะครับหนึ่งถังอืมมีอะไรกันไม่มีแล้วแหละแค่นี้เนาะไปครับผมตอนนี้เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วครับน้ำอาหารนะอาหารสองถุงถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาซื้อเอาที่ร้านเจ๊เนี่ยกลับมาซื้อเอาไม่เป็นไร
นี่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  หนูหนู หนูหนูตัวหนักไหมอ่ะ อ๋อหนูหนูตัวหนักหรือเปล่าเพราะว่าหนูหนูลองลดน้ำหนักแล้วด้วยนะก่อนหน้านี้
อืมหนูตัวหนักไหมเหรอ ก็ยางยางรถพี่แบนเลยอะ
โอ้ไม่จริงหรอกเพราะว่าหนู หนูทิ้งขี้ทุกวันเลยจะจะลดน้ำหนักได้หนูเห็นพี่เผือกเขาบอกหนูมาว่าถ้ากินขี้แล้วน้ำหนักจะลดลงด้วยหนูจะไม่มีพุงย้อยๆพี่เผือกให้หนูกินขี้ทุกวันเลย
โอ้เหรอไอ้บักเผือกให้กินขี้เหรอโอ้คือพี่เผือกบอกให้หนูกินขี้ทุกวันน้ำหนักจะลดเหรอ
ใช่ใช่พี่เผือกบอกให้หนูกินขี้ แล้วน้ำหนักมันจะลงเองแล้วมันก็ลดจริงๆเนาะ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว บักเผือกเล่นมึงแล้วนะน้องชมพู่นะ <laughs> ไอ้เผือกให้กินขี้น้ำหนักลดบ้าไปแล้วมันไม่จริง
หนูว่าที่นี่มันสบายมากเลยเนาะจริงๆน่าจะมาทำบ้านที่นี่ด้วยนะเพราะว่าหนูว่าบรรยากาศมันดีดีแล้วก็มีต้นหญ้าให้หนูได้เดินเล่นด้วย
อืมที่นี่มันก็ดีแหละนะหนู ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้สัตว์อยู่ได้แล้วก็แบบไม่ตายอะนะ ก็น่าจะทำอยู่อะที่เนี่ย มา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 อยู่ในกรงก่อนมาเร็ว กินอาหารก่อนอ่ะสำหรับกรงนะครับกรงแบบว่าอยู่ชั่วคราวนะผมก็ทำเสร็จแล้ว <laughs> เอาไว้น้องหมูน้องน้องชมพู่ไว้อยู่ตรงนี้ก่อนนะโอเคไหม
โอเคหนูจะเฝ้ารถให้นะรีบๆทำละเดี๋ยวหนูหิวอาหารนะบอกให้
เอ่อจากที่ผมลองดูแล้วนะครับอุ้ยมีน้องกวางมาเล่นกับน้องหมูด้วยป่ะนะ นะตรงนี้น่าจะเหมาะสมมากๆเลยนะดูดิมันเรียบทั้งดุ้นเลยนะครับ งั้นทำตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเออเฮ้ยเดี๋ยวมันทำลอยฟ้าได้ด้วยวะเฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น <laughs> ตรงนี้วางได้บ่โอ้แต่วางนี้ก็แจ่มเลยเนี่ย โคตรบ้านน้ำตกเลยอะตรงเนี้ยโอ้โห เอาจริงเอาตรงไหนดีวะ แหม เริ่มเริ่มหลายใจครับพอเห็นพื้นที่สวยขึ้นมาชอบเลยผม อืมถ้าตรงนี้แล้วก็หันหน้าบ้านมาอยู่ฝั่งน้ำตกก็โอเคอยู่นะ ใช่ไหม วางตรงนี้ปึ๊บ โอ้โหจะมืดแล้วด้วยต้องย้ายไปย้ายมาเนี่ย <laughs> ดูดิ จะหนึ่งทุ่มแล้วครับเพื่อนๆแม่เร็วมากเลยอะ ยังไม่ทันผมยังไม่ทันก่อสร้างก่ออะไรเลย ตัดไม้ทิ้งไว้เฉยๆนะเนี่ยวันเนี้ย แม่ เวลารวดเร็วจริงๆเลย เป็นไงน้องชมพู่สนุกไหมวันนี้
โอ้สนุกมากเลยนะถ้าเกิดว่าพี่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 พาหนูออกไปข้างนอกด้วยหนูหนูจะเดินเล่นได้ไหมอะก่อนกลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้อิสระก่อนนะ หลอดอาหารมีไหมเนี่ยโอเคหลอดน้ำหลอดอาหารยังดูดีอยู่นะ อ่ะเดินเล่นไปก่อนแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าสัตว์ที่บ้านเนี่ยเราจะทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวน้องชมพู่กลับไปด้วย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยนะหมดวันแล้วแหม
โอ้สบายมากเลยที่นี่ ดีนะที่มันไม่มีหมาป่าไล่กัดก้นหนูอีกนะ
อ๋อต้องระวังดีๆด้วยนะเพราะตรงนี้มันเป็นป่าทึบนะหนูนะ <laughs> เดินไม่ดีนี่หมาป่าไล่งับตูดแน่นอนนะมันมีทุกที่แหละ แล้วก็เดินไม่ดีก็ตกน้ำด้วยนะตรงเนี้ยเอาเดินตรงไปเลย
โอ้หนูชอบแบบนี้มากเลยนะทำไมที่บ้านไม่มีแบบนี้ด้วยอ่ะหนูหนูจะได้เดินเล่นแบบชิลๆเลย
อืมที่บ้านมันไม่มีหรอกบ้านเรามีแค่นั้นแหละไปน้องชมพู่ถึงถึงเวลาแล้วแหละนะมันดึกพอสมควรแล้ว
โอเคขับรถมารับหนูเลย
ไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันอีกรอบเลยครับเพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงวันนี้แหม หลักๆคือพาน้องชมพู่มาได้เล่นเต็มที่เลย แต่เรายังไม่ได้เริ่มเลยนะแค่วางได้แค่คานเดียวเอง เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเออถึงฟาร์มพอดีสามทุ่มแล้วครับผมนะ มาถึงก็นอนหลับพอดีเอออย่าเพิ่งหลับอีหนูเดี๋ยวพาเข้าคอกก่อน อืมแล้วผมจะพาชมพู่เข้ายังไงวะเนี่ย <laughs> ดูแต่ละตัวปิดขวางทางเดินโอ้โหแล้วก็สไลด์หนอนกันด้วยนะแหมแต่ละตัว ไม่มีตัวไหนตายนะครับนะดีที่เรารีบกลับมาเดี๋ยวมันจะช็อกกันอีกถ้าไม่รีบมาเนี่ย
เฮ้
สวัสดีตอนเช้าด้วยครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบ้านกันต่อเลยแล้วกันนะ แต่วันนี้ผมจะไม่พาน้องชมพู่ไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะถ้าพาไปด้วยเนี่ยมันพาไปได้ครับ แต่โอกาสเดสมอดองสูงแน่ๆเลยนะฮะ ผมไม่อยากพาน้องไปกักขังไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปทำบ้านกันต่อเลยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตรงพื้นที่ที่เราจะทำบ้านแล้วนะครับ แต่ว่านะ เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขนไปตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อจะแบบ ทำได้ง่ายๆขึ้นอ่ะเนาะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆนะสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับนะเพื่อนๆนะ วางเป็นสี่เหลี่ยมแล้วรู้สึกมันลอยๆเลยพื้นที่ตรงเนี้ย <laughs> มันลอยเหนือหินนะครับผม แต่ก็ทำได้อยู่แหละเนาะ เดี๋ยววางบล็อกไว้ก่อน น่าใช้เวลา นานเลยแหละ กว่าจะตัดไม้กว่าจะประกอบนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวค่อยอผมจะทยอยใส่มาเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วกันนะ ว่าถึงไหนถึงไหนบ้างแล้วนะครับผม การก่อสร้างหรือประดิษฐ์ประดอยเนี่ยมันใช้เวลานะครับ อ่ามาดูตอนนี้ครับผมนะเริ่มจะเป็นคอกไก่แล้วตอนนี้ <laughs> คอกไก่เฉยเลย อ่ะก็ตรงนี้นะครับก็เป็น พื้นที่หน้าบ้านนั่นเองนะครับก็มียื่นออกมานิดนึงนะเวลาแบบนั่งชิลๆนั่งดูน้ำตกอะไรเงี้ยนะแหมชิลๆเกินไปหรือเปล่าวะ แล้วตอนนี้ก็แปดเอ้ยหกโมงอีกแล้วนะครับเวลามันเร็วมากๆเลยนะพอตอนกลางคืนเนี่ยเราต้องรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราต้องไป save ที่บ้านนั่นเองเพื่อจะไม่ให้สัตว์ของผมเนี่ยตายไปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะก็คือเป็นระเบียงบ้านนะครับแล้วก็ ตีกรอบรอบบ้านเป็นพื้นที่แบบประมาณนี้นะครับผมนะได้แค่นี้เองเดี๋ยวค่อยมาต่อกันในตอนเช้าแล้วกัน ตื่นแต่เช้าทุกวัน รีบไปทำงาน <laughs> เออยังไม่ได้ถึงไหนเลยเพื่อนๆนะอืมแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับผมก็เอาพ่วงมาทำการเอ่อ บรรทุกไม้นะครับแบบว่าเต็มระบบคือกะว่าแบบรอบเดียวคือสร้างเสร็จเลยอะไรแบบเนี้ยนะจะได้แบบไม่ไม่ต้องขับหลายๆรอบอะนะครับนะไป ไปลุยกันต่อดีกว่าครับ อีกยาวไกลเลยฮะกว่าจะเสร็จก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะเลยครับถ้าทำบ้านแต่ละทีนี้ทำคนเดียวมันก็ต้องใช้เวลาแบบนี้แหละเออผมลืมไปเลยถ้าเกิดว่าไม้ไม่พออีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาขนที่ร้านเจ๊ด้วยนะเออนะไอ้ไม้ทั้งหมดเนี่ยผมขนมาจากที่ฟาร์มของเรานะครับเพราะว่าฟาร์มของเราเนี่ยมันตั้งกระจุยกระจายอยู่เยอะใช่ไหมก็เลยแบบขนมาจากฟาร์มมันเลยนะจะได้มาใช้สอยให้เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเกิดไม่พอจริงๆเดี๋ยวร้านเจ๊ก็ไม่เหลือนะครับเดี๋ยวผมขนไปให้หมดเลยไป ยูฮู บินได้ด้วยวะเนี่ยแม่มันฝั่งนี้มันขึ้นได้หรือเปล่าวะทางนู้นมันไปไม่ได้นะเพื่อนๆนะผมเอารถลงแล้วแบบว่ามันขับขึ้นไม่ได้อะมันติดนะเออตรงนี้น่าจะได้อยู่วะเออบุญน้ำไปเลยแม่เฮ้ยยกล้อไปทีหนึ่งโอ้โห นะอุปสรรคแค่ไหนก็ต้องฟันฝ่า <laughs> เอ้ยกว่าจะมาได้เนาะ ลำบากลำบนจริงเลย <laughs> มาประกอบกันต่อครับผมบ้านหลังนี้จะเสร็จหรือไม่นะครับรอติดตามชมครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับท่อนไม้เราเยอะมากๆเลยนะครับยังไงก็ต้อง เสร็จในระดับหนึ่งนะครับถ้าถ้าไม่ทันจริงๆนะวันนี้นะก็คือต้องเสร็จในระดับหนึ่งนะที่เราตั้งไว้นะครับ ทยอยลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงๆให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะคงไม่ได้ตัดไปเอ้ยคงไม่ได้เอาทั้งดุนให้ดูหรอกเพราะมันจะเยอะเอ่อยืดยาวเกินไปนะครับผมมาตอนนี้เราก็วางได้ประมาณสี่ชั้นแล้วนะครับสำหรับตัวบ้านนะครับต้องวางอีกอีกในระดับหนึ่งแหละนะอีกอีกเยอะเลยแหละดูท่าทางแล้ว <laughs> สี่ชั้นนี่ยังไม่ดูเป็นบ้านนะมันดูเป็นคอกยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวหลังคาเนี่ยผมก็จะเอาท่อนไม้อันนี้แหละเอามาทำหลังคานะครับผมจะใช้ท่อนไม้ในการเอ่อวางหลังคานั่นเองนะ มันจะได้แบบไม่ต้องไปเลื่อยไม้แผ่นอีกนะครับผม เพราะว่าไอ้ไม้ท่อนเนี่ยมันสามารถดัดให้มันเอ่อดิ่งไปหน้าก็ได้นะผมเคยทำอยู่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> โอ้ อะไรกูวะเนี่ยอืม จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะจะลงก็ลงไม่ได้ งั้นจอดไว้แบบนี้แล้วกัน โอ้โห สุดยอด นะ มีงานให้ทำตลอดเลย โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหน เลย แค่อยากให้เธอ รู้ ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม <laughs> อารมณ์มันมาอย่างนั้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราวางกันต่อครับต่อไปผมก็จะวางเป็นหลังคานะครับผมนะบ้านหลังนี้คือจะไม่ใช่บ้านที่แบบว่าเอาไว้ใช้อยู่จริงนะครับนะก็คือจะทำเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะ slope หลังคาไปให้มันชนกันด้านบนเลยนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไปครับผมประกอบหลังคากันต่อครับใช้เวลาอาจจะสักพักนึงแหละดูท่าทางแล้ว ก็ค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ อืมโค้งได้หรือเปล่าเออโค้งได้ครับนี่ประมาณนี้นะองศาได้แล้วเนี่ยสำหรับฝั่งนี้อย่างที่บอกนะครับหลังนี้จะไม่ได้ใช้อยู่จริงนะครับก็เลยแบบ ไม่เป็นไรนะปิดตายได้เลย <laughs> อันนี้คือแต่งโชว์เฉยๆนะว่ามันได้หรือเปล่าเอ้ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือการที่เราจะ slope ไม้อะนะครับไม้กลมๆไม้ยาวๆอย่างเงี้ย เราต้องมือนิ่งๆนะครับเห็นไหม ถ้าเกิดพลาดจุดนิดเดียวคือแม่งขึ้นแดงเลยมันไม่วางครับ เห็นปะและถ้าจะวางง่ายๆก็วางได้นะแบบว่าขึ้นเขียวแบบเนี้ยเนี่ยวางได้แต่มันไม่ slope ครับผม ซึ่งเราไม่ได้เอาแบบนั้นไงเราต้องการ slope ใช่ป่ะ ก็ต้องเอาจุดเขียวข้างหน้าให้ได้อย่างเดียวฮะไม่งั้นวางไม่ติด โอ้เนี่ยผมถูอยู่พักแล้วเพื่อนๆ <laughs> อ่าตอนนี้นะครับข้างขวานะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับนะถือว่าเสร็จแล้วมั้งนะ <laughs> แต่ว่าทำไมมันมีจักงอยตรงนี้ขึ้นมาด้วยอ่ะอ๋อผมจะทำแบบว่า เออคล้ายๆแบบบ้านคนป่าชาวเขาอะไรเงี้ยนะมันต้องมีแบบกลางๆนิดนึงอะนะแต่ตอนนี้เราต้องทำการเลื่อนรถก่อนนะครับเพื่อจะปีนขึ้นหลังคาฝั่งนู้นนะไม่รู้จะตกน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพื้นที่ พื้นที่นี่ก็แบบว่า หดหู่จิตใจเหลือเกินนะ นี่ถ้าพุ่งไปนี่ร่วงเลยนะเนี่ยครับเพื่อนๆเออ คือ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะไม่รู้จะมีสัตว์ตายหรือเปล่านะเป็นห่วงแต่สัตว์นะครับมันออกมาทำอะไรข้างนอกเนี่ย เอ้ยจิตใจไม่อยู่ในกับตัวเลยแม่ฝนก็ตก แหมน้องหมูน้องวัวจะเป็นไรบ้างไม่รู้นะครับตอนนี้ อืมผมว่าต้องมีตัวสักสองสามตัวต้องตายอีกแน่ๆเลย อ่ะหลังคาบ้านนะครับก็ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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  อืมคือ ตอนแรกผมจะทำแบบว่าให้มันมีแบบจักงอยตรงกลางให้เป็นเหมือนบ้านคนอ่าคนป่าหน่อยใช่ไหม แต่มันเป็นอย่างงี้วะ <laughs> อ่ะ ก็ เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะวันนี้ไม่ได้แล้วดึกแล้วฮะเอ้ยไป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 รีบแว้นดีกว่า พุ่งไปเลยเออ สู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้นไม่ ถือว่าน้องหมูน้องวัวน้องไก่เรายังแข็งแรงดีพอนะครับเพื่อนๆนะไม่มีตัวไหนตายครับผมอืมเห็นไหม เอ้ยมึงไม่มาสักทีเดี๋ยวก็ตายหากันเรียบอีกหรอก เออใจเย็นเผือกนะ <laughs> กูติดจ็อบทำบ้านอยู่แล้วมึงต้องรู้ด้วยนะ บ้านข้างลำธารบ้านข้างน้ำตกเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ใหญ่กล้ามากนะกว่าจะทำเสร็จเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าสภาพบ้านเป็นยังไงนะครับนะสำหรับเมื่อคืนที่เราทำคาไว้อะนะ ไปรีบแว้นไปดีกว่านี่ก็คือสภาพบ้านที่เราทำไว้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่เข้าใจว่ากูทำเพื่ออะไรตรงนี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวผมจะแก้ก่อนแล้วกันนะถอดคงจะถอดตั้งแต่อันนี้แหละนะอันที่หนึ่งสองสามนะครับถอดให้หมดเลยแล้วก็วางใหม่นะครับเพื่อจะเป็นปล่องขึ้นมาแล้วก็ให้มันเหมือนกับฝั่งนี้เนาะ แบบนี้มันดูน่าเกลียดเกินไปอะนะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละครับเพื่อนๆนะไหนเราไปดูดิว่ามันเป็นยังไงเออนะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับนะ อันนี้ผมจะเรียกว่าบ้านหัวจุกนมแล้วกันนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหัวจุก <laughs> เป็นจุกนมนะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหม หน้าบ้านก็เต็มไปด้วยเอ่อ น้ำตกนะครับนะโอ้โหด้านหลังบ้านนี่ก็ เปี่ยมไปด้วยป่าเขาดงโพรงไพรมีสัตว์เอาไว้ล่ากินเยอะแยะมากมายนะครับนะพื้นที่คืออุดมสมบูรณ์มากๆนะครับพื้นที่นี้แล้วก็บ้านเนี่ยสามารถทนฝนทนน้ำได้นะครับไม่ไหลลงไปกับเอ่อน้ำตกนะครับ <laughs> นะแต่ว่าบ้านก็ได้ประมาณนี้แหละนะวันนี้เอ้ยนี่จะลงไปถ้าเข้าไปข้างในนี้ออกได้หรออย่าเข้าไปดีกว่านะผมว่าน่าจะออกไม่ได้แน่ๆเลยอันนี้ก็เป็นมุมมองจากจากโดรนนะครับพอดีว่าผมบังคับโดรนใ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 นการถ่ายคลิปอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมสูงนะจะใช้โดรนวิ่งล่อนขึ้นไปนะเห็นไหมจะเห็นแบบพื้นที่กว้างๆด้วยนะครับ อันนี้ต้องใช้โดรนนะครับนะถ้าเพื่อนๆไม่มีโดรนก็ต้องไปซื้อโดรนมาก่อนนะเห็นปะผมสามารถบินได้เห็นไหมเห็นมุมกว้างด้วยดูดิ สุดฟากฟ้าไกลเลย <laughs> โมไปเรื่อย นะก็ถือว่าดูดีนิดนึงแล้วกันบ้านพักตากอากาศนะครับ ตามด้วยน้ำตก โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกม Ranch Simulator นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะ และบ้านหลังนี้เดี๋ยวไว้มาต่อเติมเพิ่มเติมอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ ตอนไลฟ์สดแล้วกันนะ เนาะแล้วเดี๋ยวผมตัดคลิปนี้ลงให้ก่อน เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม